สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะรถพี่ไทยบ้านนอกนะคะ ยางรั่วเด้อพี่น้องตอนนี้กำลัง เอายางอะไหล่มาเปลี่ยนให้พอได้ไปก่อนเนาะ นะคะ โดย อัน ช่างพลกับช่างตั้ม <laughs> แล้วก็ช่างพันนะคะ <laughs> ทำกันเองด้วยค่ะ
เอามาใส่ชั่วคราว
ขอบพระคุณค่ะ
ให้มันดู
ขอบพระคุณพี่วิภาวีนะคะ พี่เอซีโมบายนะคะ
เปลี่ยนยาง
คุณบัวทองนะคะ
ร้านเขาดูยางให้ โอ้ยอย่าพลาดเลยพ่อนะ
ตกใจเบิด
โอ้ยบุ่มเบิด
<laughs>
ไว้ครับ
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเนาะ บ่ลงบ่ปิงจวดเถอะเนาะเฮ้ย
สายจวดเลย
อันไหน อันไหนพอดีนะ
รอบอะฮะ จำทีแต่จะมีอยู่
ดีลงไป
เอากรุงเทพเลยไปไทยเอ้ย
นั่นเอง
นี่นะคะก็จะ เอาให้พอไปได้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวลุงพันธุ์เขาก็จะไปเปลี่ยน
ไปหาแม่บ้านเนี่ย
ฮะ
จะบอกแม่บ้านเนี่ย
บ้านไหนเนาะ
แม่บ้านเด็กน้อย
แม่บ้านไผแม่บ้านลุงพลนะมา
อ้าวแม่บ้านได้สัมปทาน ค่ายางของเราเนี่ย
โอ้
เจ้าไม่ไปก็จะ นั่นได้บ่
กิน
อ๋อแม่บ้านบอก
เอาเพื่อนไปนำบ่
เอาก็มันนี่มาดิเจ้าจะได้ ไปเปลี่ยนเลย ตายแล้วสู
<laughs> ก็คือได้ยินเว้าจังโดนนึกว่าไปเปลี่ยนแล้วเด้
รถจะเคลื่อนไหวแล้ว
อ่า
เจ้ายังไม่ไปเอามันนี่มาจะไปเปลี่ยนยางได้ไงเนี่ย
ค่ะอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ
ก็จะได้เอาไปใส่ยางเปอร์เซ็นต์ไงก็เลยบอกว่าเอายางใหม่ ยางใหม่ไปเบิ่งอยู่ไอ้
โอ้พอเดียวละย่างก็เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์กับไม่ก็
มาหน่อยนึงบวมซ้ำอย่างเปอร์เซ็นต์จ้ะ
เอาใหม่ไปเลย
ยางใหม่ไปดูไปถามที่ พ็อกฟิตอ่ะ
อือฮึ
เขาบอกต้องเอารถไปดูอ่ะอาจจะยังมีก็ขอบ17เส้นละ2,900ถูกสุดแล้ว
ต้องล็อกรถ ล้อรถนะครับ
อ๋อ
ยางใหม่นะ
คือ ซื้อ 2,500
2,500บ่มีครับ
มียี่ห้ออะไรอ้วน ยี่ห้อวีเหรอ
แม็กซิสก็ได้
แม็กซิสเนาะ
ไปร้านหม่องร้านใดยังไง
สอ สกลการยาง ตรง
ไฟแดง
หอนาฬิกา
ไฟแดงน่ะบ่
ตรงโต๊ะอันเข้าไปเนาะ มันจะเป็น
ทางยางใหญ่ของเมืองสกล
ร้านยางใหญ่ ร้านส่งเลย
คอกพิทมาน่ะ
อันนั้นแหละ เขาก็เล่นมาเอาหั่นเลยคือเดียว
อันเขาเพื่อก็มาวิ่งมาเอาอยู่นี่แหละ
นั่นแหละคลังใหญ่
สอสกลการยางนะ ถ้าไปนะอยู่หอ ตรงหอนาฬิกาเลย ตรง
ไฟแดงน่ะ มองไปเลย
แม่นแม่นจ้ะ
ไปตามเลยแล้ว
เขาเปลี่ยนเลยบ่นั่นน่ะ
เปลี่ยนพร้อม
ทึกอยู่หั่นน่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างตั้มกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ไปหม่องอื่นเนี่ย
โทรไปถามเจ๊เบิ้งแหละ ราคาเท่าไหร่
เขาผมไปคอกพิทเมื่อกี้นะ ไปนี่ก็ได้นะ คือไปเบิ่งไปถามเขานะ เพิ่นว่าบ่มี เพิ่นก็เช็คให้อยู่แต่ว่า
เบิ่งเบอร์มันน่ะนะ
เพิ่นอยากได้ขอบ 17 ใส่กับแม็กเพิ่นนี่ล่ะ บาดนี้ของผมมันขอบ 16
แล้วอันนี้มันหน้ามันใหญ่กว่าด้วย
มันต้องได้ยางรุ่นนี้เนาะ ให้เขาเช็คให้เนาะ
เอาปีใหม่ <coughs> ยางใหม่ก็ยาก ถ้าปีมันต่ำปุ๊บ คุณภาพยางมันหมดแล้วนะ
ต้องดูปีมันด้วย
เอาปีใหม่ๆ นะ ปีปัจจุบัน
ปี 2021 บ่ มันเข้าแล้วแหละปี
2017 นี่ นี่ 2017 นี่ 2017 นี่ แม่นแล้วนะ
เด้เนาะ 21555
สวัสดีนะคะ พี่กงนางนะคะ
21555
R17
17
LP 17 ตัวนี้เป็นยาง ZP
ขอบ 17
โอ้ย ถ้ามียางไปนะเขาดูอยู่แล้ว ยางเก่ามันยี่ห้ออย่างสนิทนะ
ที่เลือกโทรศัพท์
โอ้ ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ
สตาร์ทได้บนรถเนาะ
อ่ะ เสียเงินนะ
เอาถอดได้เหรอติวะนะ โอ้ มาบ่ทันคลิป
โอ้ย มากับเสียง
มาบ่ทันเอาคลิป
ไปอยู่ตายสิเลยมาเด้
ไป โอ้ซักผ้า ไปตากผ้ามา
ไปตากผ้ามาตะมา
ตะกร้าบางอย่างอันเดือนหนึ่งซักเทื่อหนึ่งมันบ่
ครับ
โอ้
เสื้อผ้าหลายดิ เดือนหนึ่งซักทีหนึ่งแล้ว
เป็น
ล้อเดียว
เออ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนยาง
ให้มันไปได้ก่อน อ๋อพอ
ต้องเล็งต้องเล็งไปได้นะวันนี้นะ
มันไอ้นี่พอดีกันอยู่
ยางมันหมดสภาพแล้ว
ทางไหนวะนะไปได้ปะ
ได้ครับ
ฮัลโหลครับป้าครับ
ไปบ่ได้ก็ต้องไป
เดี๋ยวกำลังโทรเช็ค
215 2155
คุณอยู่นั่นแหละไม่ต้องมา
215/55 R17 เท่าไหร่ป้า
จังไดไปเฮ็ดจังไดเปลี่ยนใหม่ติ
เป็นใหม่
2,000 ป้าปีใหม่นี่บ่
ปี 21เลย
215
ลุง
55 R17
ลุงลุง
2,000บ่ป้า
ถ้าอยากได้ถือ
บ่จะให้อันลุงไปเปลี่ยนนะครับ
ไม่ให้จะคุณ
2,100
ตอนไหนก็ป้า โอ้บอกเอาไปใส่เอง2,000ใส่ให้พร้อมเท่าไหร่2,200 2,100บ่ได้บ่
สี่อะสี่ล้อบุระ
ครับครับครับ
ใส่เสร็จแล้วตั้งศูนย์ให้ด้วย
ครับครับครับ
ดีแล้ว
ไปสตาร์ทไปคำ
ต่างกัน200เองให้เขาใส่ให้แหละดีแล้ว
2,200
ตั้งศูนย์ด้วย
2,200
ใส่เอง2,000
2,200ตั้งศูนย์พร้อม
ตั้งศูนย์ให้ด้วย
โตสุดเลยละเราโลด
ไปพยาพันธ์
เอาเบอร์โทรมาแล้วบ่เอาเบอร์โทรมาแล้วบ่
ไอ้รถหอนาฬิกา
ไปหอนาฬิกานั่นแหละ
ว่าโทรมาบาง
มันถูกสุดแล้วมันมอง
ทางเข้านะบอก
เข้าไปเออทางเข้าแล้วเป็นหอนาฬิกาก็ตำใส่ตำใส่เลยชนเลยสอการยางน่ะเหรอ
ของการยาง
สอสกลบอกสอสกลการยางนะคะ ไปแล้วนะคะ
เฮ็ดจังไดลากรถไปติเมื่อตลอด
ไปได้ ไปได้แล้วเพราะว่าเอา
อยู่เพราะว่ามีอะไรเปลี่ยน
แค่ไปเปลี่ยนจะไปเปลี่ยนที่ร้านยางนะคะ ตอนนี้นะคะรถไปได้แล้วเนาะ
รถไปได้อยู่
ค่ะ
ว่าไป
ไปก็ไปเปลี่ยนที่นู่น น่าจะเปลี่ยนทั้งสี่ยางสี่ล้อเลยมั้ย
ก็เช็คราคามาแล้วนะครับ ถ้าเปลี่ยนเองผม ถ้าป้าขายให้ผมเลยเส้นละ2,000 บาทนะครับไปเป็นลูกค้าประจำนะครับซื้อมาเปลี่ยน
เป็นในนามช่างหรอก
ในนามช่าง
<laughs> นะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่พันธุ์เขาจะไปเปลี่ยนที่คอยไปไส
เส้นละ2,200
สิออกได้บ่
อ๋อ นี่นะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ